Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูหน่อยนะคะ นางสาวศริญญาหุนติราชนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ครูหน่อยก็มีกิจกรรมพัฒนาทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ มาฝากนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ สามารถนำเอาไปฝึกบุตรหลานของท่านที่บ้านได้นะคะ ค่ะกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมการร้อยลูกปัดนั่นเองนะคะ กิจกรรมการร้อยลูกปัดนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการพัฒนาทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมือนะคะ การประสานสัมพันธ์ระหว่างสายตาแล้วก็มือนะคะ ในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่นการขีด การเขียน การละเล่นต่างๆนะคะ เป็นการพัฒนาพัฒนาการของนักเรียนไปด้วยนั่นเองนะคะ ค่ะกิจกรรมของเรานะคะ ก็คือกิจกรรมการร้อยลูกปัด การร้อยลูกปัดนะคะ ก็จะมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้นะคะ เชือกร้อยนะคะ ปลายเชือกนะคะ ก็จะพันด้วยเทปพันนะคะ ให้ปลายเชือกมีความแข็งแรงนะคะ ให้ง่ายต่อการร้อยนั่นเองนะคะ ปลายเชือกอีกด้านหนึ่งก็จะผูกติดกับ ลูกปัดไว้หนึ่งลูกนะคะ เพื่อไม่ให้ลูกปัดที่เราร้อยเข้าไปนะคะ หลุดออกจากเชือกนั่นเองนะคะ ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคือลูกปัดนั่นเองนะคะ การทำกิจกรรมของเรานะคะ ก็ใช้เชือกร้อยนะคะ โดยให้นักเรียนจับปลายเชือกแบบนี้นะคะ ร้อยเข้าไปในลูกปัดนะคะ นำมืออีกข้างหนึ่งนะคะ จับลูกปัดแล้วก็ร้อยลูกปัดเข้า ร้อยเชือกเข้าไปในลูกปัดแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทำทีละลูกนะคะ ร้อยเข้าไปทีละลูกนะคะ อาจจะใช้สีเดียวกันร้อยหรือว่าจะสลับสีร้อยเลยก็ได้นะคะ จนกว่าจะหมดนะคะ จนกว่าลูกปัดที่เรานับไว้นะคะ ให้ลูกๆของเรานะคะ จะหมดนะคะ อาจจะเป็นการนับจำนวนไปด้วยนะคะ หรือว่า แยกสีหรือว่า เรียนรู้เรื่องสีไปด้วยก็ได้นะคะ ค่ะ พอเราร้อยจน ลูกปัดหมดแล้วนะคะ เราก็ให้ลูกๆของเรานะคะนำลูกปัดออกทีละลูกแบบนี้นะคะ เป็นการ เก็บลูกปัดนะคะ เข้าที่ เมื่อเราไม่ใช้แล้วนั่นเองนะคะ ก็เป็นการฝึก ความรับผิดชอบของนักเรียนด้วยนั่นเองนะคะ เล่นแล้วก็ให้รู้จักเก็บนะคะ ค่ะ จบลงไปแล้วนะคะ กิจกรรมของเรานะคะ ค่ะสำหรับผู้ปกครองนะคะ หรือว่านักเรียนนะคะ ไม่มีวัสดุอุปกรณ์ ที่เป็นลูกปัดแบบนี้นะคะ ก็สามารถนำวัสดุอุปกรณ์ที่มีภายในบ้านของเรานะคะ มาใช้นะคะ มาประยุกต์ใช้แทนได้เลยนะคะ วันนี้ครูหน่อยก็จะยกตัวอย่างเป็นการนำหลอดนะคะ หลอดดูดน้ำของเรานี่เองนะคะ อาจจะเป็นหลอดขนาดใหญ่ขนาด เล็กนะคะ เป็นหลอด ชาไข่มุกหรือว่าหลอดดูดน้ำก็ได้หลากสีแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะนำกรรไกรนะคะมาตัดให้มีขนาดเท่านี้นะคะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราก็นำเชือกนะคะ ที่เราเตรียมไว้ มาร้อย เข้าไปในหลอดนะคะ ทีละเส้นแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ หลอดนะคะก็สามารถใช้แทนลูกปัดได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะครูหน่อยก็มีกิจกรรมการ วันนี้นะคะครูหน่อยก็มีกิจกรรมนะคะ มาฝากลูกๆนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.